ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ ยี่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางบุปผา ไชยวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านต้นผึ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูน เขต สอง ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางบุปผา ไชยวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปี เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ สาม เดือน พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกปฐมวัย จากวิทยาลัยครูเชียงราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านต้นผึ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูน เขต สอง รับผิดชอบการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง พฤติกรรมและเหตุผลที่เสนอให้ได้รับการสรรหาและคัดเลือกในโครงการครูดีในดวงใจ ตอนที่ หนึ่ง จิตวิญญาณความเป็นครู ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครูมีความรักความเมตตาต่อศิษย์ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจศิษย์เป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม มีการช่วยเหลือดูแลติดตามในโอกาสต่างๆอย่างทั่วถึงเช่น มีการเยี่ยมบ้าน คัดกรองนักเรียน มีการแสดงผลงานในห้องเรียน เผยแพร่ผลงาน ตลอดจนมอบของรางวัล เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ศิษย์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกาย วาจา และจิตใจ เพื่อให้ยึดถือ และนำไปปฏิบัติตามแสดงออกซึ่งนิสัยในการประหยัด ซื่อสัตย์ อดออมมีวินัย และจิตอาสา เป็นแบบอย่างในด้านความสามัคคีขององค์กร และสังคม จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานและชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม ครูมีความรัก และความศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กรวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนองค์กรวิชาชีพครู ให้เกียรติยกย่อง และเชิดชูเกียรติเพื่อนครูที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ และปฏิบัติตามระเบียบข้าราชการครูอย่างเคร่งครัดตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ ครูมีการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับจากเพื่อนครู มีการแนะนำช่วยเหลือเพื่อนครู เช่นให้คำปรึกษาผลงานทางวิชาการ การผลิตสื่อการสอน เทคนิคการสอน การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน และการจัดมุมประสบการณ์ การให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตในชุมชน การให้กำลังใจเพื่อนครูในวาระต่างๆ และช่วยเหลืองานต่างๆในชุมชนอย่างเต็มใจ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดห้า ครูมีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย ข้าพเจ้าเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เช่นการพาเด็กไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น การพาเด็กไปวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมกิจกรรมในโรงเรียน ตอนที่ สอง ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนตัวบ่งชี้ที่ สอง จุดหนึ่ง ครูมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ข้าเจ้าศึกษาหาความรู้ผ่านวิธีการต่างๆได้แก่การทดสอบความรู้ การมีส่วนร่วมกิจกรรมในวิชาชีพ การศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ จนเป็นแบบอย่างให้กับครูในโรงเรียน และในต่างโรงเรียนในการพัฒนางานให้มีคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง ครูมีความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน โดยการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคน จัดกิจการงดที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำหน้าที่ครูประจำชั้นอย่างเต็มความสามารถ จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม ครูสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กร และพัฒนาวิชาชีพ จากความรู้ที่ข้าพเจ้าได้รับการพัฒนาข้าพเจ้าได้นำความรู้ตลอดจนผลงานต่างๆที่สร้างขึ้น รวบรวมเป็นคลิปวิดีโอในการจัดมุมประสบการณ์ เพื่อให้เป็นแนวทางในการจัดประสบการณ์ในห้องเรียนปฐมวัยให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสี่ ครูมีความรู้ความสามารถในการออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถเป็นแบบอย่างในการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ประสบการณ์ ส่งผลต่อคุณภาพเด็กจนเป็นที่ยอมรับ มีนวัตกรรมการจัดประสบการณ์ Active Learning เพื่อพัฒนาศักยภาพทางสมองทั้งการคิด การแก้ปัญหาและการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดห้า ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์บริบทของชุมชน และบริบทของโรงเรียน มุ่งให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ผ่านการแสวงหาความรู้ที่หลากหลาย เน้นทักษะการปฏิบัติ เรียนรู้แบบบูรณาการ พัฒนาให้เด็กเติบโตเป็นคนเก่งคนดี และดำเนินชีวิตให้มีความสุข ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหก ครูมีการใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างสื่อการสอนให้เหมาะสมกับวัย และหน่วยการจัดประสบการณ์ อีกทั้งยังได้ให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดเจ็ด ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีการดำเนินการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เช่นการสังเกต การบันทึกพฤติกรรม การสัมภาษณ์ การตรวจงาน การประเมินจากสภาพจริงของเด็ก เมื่อจบการจัดประสบการณ์ มีการบันทึกหลังสอนทุกครั้ง เพื่อนำปัญหาที่พบมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทาง วิธีการแก้ปัญหา เพื่อทำวิจัยในชั้นเรียนต่อไป ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดแปด ครูมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้คัดกรองนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง โดยการจัดประชุมผู้ปกครอง ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดเก้า ครูจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และปลอดภัยของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น สะอาดปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม และยังได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในด้านการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้กับครูในเขตพื้นที่ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ครูมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์หาแนวทางวิธีการ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าบันทึกหลังสอนหลังจากจัดประสบการณ์ เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาของเด็ก และนำไปสังเคราะห์หาแนวทางพัฒนาเด็กผ่านการทำวิจัยในชั้นเรียน ตอนที่ สาม การใช้หลักธรรมาภิบาล ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง ครูใช้หลักคุณธรรม นิติธรรมในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ายึดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกคน ร่วมช่วยคิด ช่วยทำเพื่อแก้ปัญหาให้กับทางโรงเรียนทุกครั้ง ที่มีโอกาส และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็ก ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ครูใช้หลักสูตรความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าใช้หลักสูตรต้านทุจริตในการปฏิบัติงานในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมีการวัด และพัฒนาการเด็กด้วยความโปร่งใส ให้ความรักและเมตตาเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มีการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษาเป็นไปอย่างยุติธรรมและทั่วถึง ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสาม ครูใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าเปิดโอกาสให้เด็กและผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการรับรู้ เสนอความคิดเห็นการจัดประสบการณ์ และปฏิบัติงานด้านอื่น ๆ ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสี่ ครูใช้หลักความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าตรงต่อเวลาทุ่มเทเวลาในการปฏิบัติงานสอน และงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จด้วยดี ทำงานโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติหน้าที่จนสำเร็จและเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและสังคมอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดห้า ครูใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน และเด็กในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีการใช้หลักความคุ้มค่า และพอเพียงในการจัดประสบการณ์ เช่น การทำสื่อการสอน และการพาเด็กทำงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ เป็นแบบอย่างผู้นำการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการปฏิบัติงานและการดำเนินชีวิต ตอนที่ สี่ รางวัล และผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่า เด็กผ่านการประเมินมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสาม ผู้เรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เด็กหญิงเยาวลักษณ์ปัญญา เด็กหญิงอาทิตยาโปธาพันธ์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตร ระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันสร้างภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาระดับชั้น ไม่กำหนดช่วงชั้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เด็กหญิงปพิชยาวิบูลย์ศิริชัย ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่ายสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เด็กหญิงพิชชาพรอุตตาน เด็กหญิงสิริทรัพย์นามแสงผา เด็กหญิงชุติการแสนอ้าย ได้รับรางวัลเหรียญเงินการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่ายสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เด็กชายณัฐภูมิแสนล้อม เด็กหญิงบุญญาพรเจนหัด เด็กหญิงยานิสาคำแห่ ได้รับรางวัลเหรียญทองการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะ ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่ายสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เด็กชายพานุวัฒน์ตาจุงปา เด็กหญิงพิชยาภาแอนดอน เด็กหญิงพิชยาพักแอนดอน ได้รับรางวัลเหรียญทองการปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่ายสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสี่ ครูมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ หนึ่ง ได้รับตราพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย รางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการศึกษา และการดำเนินงานตามนโยบาย Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดประสบการณ์ปฐมวัย ระดับดีเยี่ยม ได้รับเกียรติบัตรเป็นวิทยากรแกนนำ ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติบัตรวิทยากรการอบรมการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และเตรียมพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย ได้รับโล่รางวัล ห้องเรียนคุณภาพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ในระดับดีเยี่ยม สาม ปีต่อเนื่อง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติบัตรห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยมเพื่อคงสภาพ รางวัลครูดีศรีเวียงหนองล่อง ประเภทข้าราชการครู เนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า